วันนี้หิมะตกหนักมากเลยครับ จะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยจะได้เห็นว่าหิมะเป็นยังไง แต่ผมไม่ชอบนะ เพราะว่าหนาวมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไปไหนไม่ได้เลย ต้องอยู่ที่บ้าน ขับรถก็ไม่ได้ ดูสิ เยอะขนาดนี้ใครจะไปชอบได้ครับ แต่คนที่ไม่เคยเห็นน่าจะชอบนะ ลมพัดแรงมากเลย ดูต้นไม้นี่สิครับ เต็มหมดเลยหิมะ ดูสวยปะ นี่ต้นไม้หน้าบ้านนะครับ ไม่มีใบเลย มีแต่หิมะ เดี๋ยวผมจะเอาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเสียงมันเป็นยังไง ดูนะครับ เห็นไหม หนาวมาก เออ แค่นี้ครับ ผมต้องเข้าบ้านแล้ว หนาวมากเลย แล้วเจอกัน มีนานะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ